ไอ้นุไอ้จีบผู้หญิงโอ้โหเกินนุ
อะไร
นี่วะ
ไอ้ไอ้แพ้บอกว่าไง
ไอเบอร์สอง
ครับผม
เจอเมื่อก่อนทุกข่อยมาได้เด้
จะไหวสุขข่อยเป็นบ่ไอตุ๊ดมิน
มึงกับปัญหามันคือว่าต่างกันดอก
<laughs> ข่อยบ่เล่นข่อยบูลลี่เจ้าซื่อ
ไอ้มันคือ มันคือออมแต่อันแต่ทุกข่อยตั้งใจเอาตดหนึ่ง
ๆมึงก็ซื้อตุ๊ดมินมึงอะล่ะซื้อตุ๊ดเน่า
กูซื้อ
มึงซื้อตุ๊ดเน่าเนาะ
กูซื้อต้นสูตรไหม
นั่นล่ะ
นุจีบดินุจีบดินุ
อะไร
จีบเลย
จากเหม็นเราเนี่ยอุ้ยอุ้ยเขียวว่างมา
อุ้ยเชี่ย พี่ได้เปิดล่าวะ
เฮ้ยล่ะระวัง
เดี๋ยวมันอยู่ข้างหลัง
มีคนป่ะผม
พี่เดินเปิดล่าดูมันล่าผู้ใดอ่ะ
มีคนลงมา
พี่บอไออบตจะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
คุณต้องมีคนตรงไหนแล้ว
หนีดอง เข้าของความจะอาย ไปแล้ววะ สองลูกหนึ่งลุมเลย มาซอยคนนี้คนจะตายแล้ว อาย thank you
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ โอ้ยสิตายวง โอ๊ย นี่คนจะตายวง
โอ้กูจะพูด
โหล
กูดีดนี้แหละกัน
ขอบคุณนะ
เออไปกันเด้อกูไปอยู่แล้ว
ดีดนี้มา
เอาไปไปวะ
บ่ไม่งั้น
กันอันที่กูตั้งเด้
ไม่มียาแล้วนุนุ
ฮะ
ยา
แล้ว
อายขอขอยานี้ ขอยานี้
ตายไปไหนหมดแล้ว
ขอยานี้
ไอ้เบอร์สองตัวเย็นคิ้วข่อยคอยรู้ดี
ของอยู่นี่
กูขอ
ของอยู่นี่
กูเก็บกระสุนแล้วกูไม่กระสุน
ขอบคุณนะ
นุจีบดินุจีบนุ
กูเอาปืนนั้น
อะไร
ไม่ดีกว่ากูไปเอาปืนหิ้วเลือดดีกว่า
จีบดิ กล้าจีบเปล่า
ขอยานี้
ออกมาเอากล้องใหญ่
ห่วย แต่นี่ปะเนี่ย
มาหากู
ได
กูอยู่บี
เฮ้ยมีคนใส่อันนี้นี่หว่า
เอาว่านี่
เอามา
ข้างหน้ามีคนด้วยเนาะ
มาดู
เดี๋ยวค่ะ
อีพัดหลังเขาเร็ว
โอ้
ได
เก็บไปแล้วกับพัน
ได
เบอร์
อ๋อนี่
เบอร์สามไม่โทษป่ะเบอร์สามอ่ะ
ว่าเห็นว่าเห็นว่าเห็น มีดวง มองมา มาอยู่แล้วเด้อ
อยู่คอนโดอยู่เอง
อ๋อไออบตจะตายแล้วเอ้ย ขอได้สิตายน้ำเจ้าซะ พี่พอตีพอตียา
กูเกือบ
เอ้า ตัวอยู่ไหนตัวเอาข้างล่าง ขอบคุณนะ น้อง
มันอยู่ไหน
จีบเลยนะ
เอ๊ะ
ขอบคุณนะ
โหจีบหญิงโง่
อะไร
ไอ้ข่อยขาหัก ผมมีปืนหิ้วเลือดอยู่เด้
โหจีบหญิงสิ
ขอ ขอ หวีหนีเนา
โอ้
เบอร์เบอร์สามมาโทษบ้าเบอร์สามอ่ะ
พัตตีดีๆพัตตีพัตตีพัตตีระวัง ความยา
ตาย
ยายา ไว้
นี่มันตายบ้ง
พัตตียา
กูจะตายบ้ง
ยาปั๊มยา ยางไปไหน
ยากูมีแค่กองเดียว
ไปหนี
เหี้ยตั้งกัน
จริงจังครับ
กูจริงจังอีหลีนี่
พัตตีพัตตี
ตูตูตู
อ้อมเลย มันสองคนอ้อมมึง ไป ขึ้นไป เกี่ยวตะขอขึ้นไป เออนั่นน่ะยิงมาเลย นั่งความยาอยู่ ดาว
เอาไปซ้ำเลยซ้ำเลยอย่า
สาม สามเลยซ้ำซ้ำซ้ำ
ซ้ำมันจะได้คิว
พอซ้ำคิวก่อน
มันบ่เห็น
ระวังเดี๋ยวมันกระต่ายวง พอตีอ้อมขางเลย
มันอ้อมบ่ได้
หมายถึงว่าคนน่ะอ้อมขางมึงเลย
สวย
สาวสวย สาวพะนะ ตายบ้อง
กูได้คิวอยู่ดอก
บอกหก
บวกสามสิบ
โนไม่จีบสาว
หนีโดน
กูบ่ทันได้ตายจักเที่ยอยู่
คุณนุไม่กล้าจีบสาวอะ
พี่พี่พี่ขอโทษ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ถามไพอยู่
ถาม
ถามเธออะคนสวยอะ
ซื้อซื้อ ซื้อหยังก็ได้เพราะว่าเล่นเพราะว่าเล่น
โสดนะ
เราเล่น
โสดป่ะ โนะถามนี่โนะโนะถามนี่โสดไหม
อุ้ยไอ้น้ำฝาก
โอ้ย หัวเราะอะไรกัน หัวเราะรายการนะ
โสดร้อยกันครับเนี่ย
พร้อมยางพร้อมยาง
ไอ้นุมันหล่อครับไอ้นุมันหล่อโสด
โอ้โห
โอ้ย